สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับวันนี้กลับมาครับ จาก สอง อาทิตย์นะครับ อัปเดตโปรวันนี้นะครับสำหรับคนที่สามารถสมัครได้เลยนะครับผม เอ ไอ เอส นะครับ ตอนนี้ ใช้ ตอนนี้อัปเดตมีขึ้นมานะครับว่า ใช้เน็ตทั้งหมดได้ เก้าสิบ กิกครับ ห้าจี ยี่สิบ กิก และ สิบห้า เมกความเร็วสิบห้า เมก ได้ เจ็ดสิบ กิกครับ หลังจากนั้นจะปรับเหลือความเร็ว หนึ่ง เมกนะครับ ก็ใช้ภายใน เก้าสิบ ครับ จุดต่อมาของ ดี แท็ก นะครับ ความเร็ว ห้าจี สูงสุดได้ แปดสิบ กิกครับ หลังจากนั้นจะเหลือแค่ หนึ่ง เมกเหมือนกันครับผม ต่อไปของ True นะครับ ตัวที่คล้ายกันนะครับ มีซิม มี True สิบ กิกนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบ กิกนะครับ วิ่งความเร็ว สิบห้า เมกนะครับ ดูจากตัวนี้นะครับ ก็จะได้ แปดสิบ ของ ดี แท็ก ได้ แปดสิบ ของ True ได้ของ True ได้ แปดสิบ เหมือนกันครับ แต่ เอ ไอ เอส จะได้ เก้าสิบ ซึ่งดูจะคุ้มกว่าบอกสัญญาณดีกว่าครับ จะทิ้งลิงก์ในใต้คำบายครับ สามารถซื้อซิมและลงทะเบียนภายใน เจ็ด วันได้เลยครับ ถ้าใครชอบในคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Samuel Gadgets ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ